วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตุ๊กตาจากการแข่งขันกีฬาต่างๆ เมื่อสมัยที่เรายังเป็นนักกีฬายกน้ำหนักนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของที่ระลึกกีฬาต่างๆ มาดูตัวแรกตัวแรกพุทธเอาตัวไหน ตัวนี้นะคะเป็น พญาแลเกมนะคะจากชัยภูมิ อันนี้อาจจะเป็นเหมือนนกนะคะ มาสคอตเป็นเหมือนนกนะอย่างพญาแลเกม ตัวนี้เป็นไก่นครลำปางเกมนะคะนครลำปางเกม ตัวนี้เป็นปู อันนี้เป็นปู อันนี้จาก จำไม่ได้อันนี้จาก ที่ไหนอ่ะนานแล้ว การแข่งขันกีฬานักเรียน แห่งประเทศไทย อ๋อมหาสารคามมหาสารคามนะครับเป็นปู ตัวนี้เป็น ดูก็รู้เลยเป็นฉลาม ชลบุรีนะคะ ตัวนี้ อันนี้สุโขทัยกีฬาเยาวชน อยู่สุโขทัย ปกติได้3ตัวตัวนี้เหลือ1ตัวเดียว หายไปไหนแล้วไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นชื่อรุ่งอรุณนะถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ มดแดงเกมถ่ายซิจากไหนมดแดงเกม มดแดงนี้จาก อุบลราชธานี อันนี้ก็คือ ของที่ระลึกจากการแข่งขันกีฬา ในรายการต่างๆนะคะสมัยที่เป็นนักกีฬา ก็จะมี กระปุกออมสิน อันนี้จะเป็นกระปุกออมสินนะคะจาก อันนี้ เมือง สุราษฎร์ธานีอันนี้น่าจะเป็นกีฬาเยาวชน อันนี้ได้3อัน เก่ามากแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ จากที่ไหนรู้ไหมเอ่ย ดอกคูณ ดอกคูณก็จากที่ ขอนแก่นนะคะดอกคูณจากขอนแก่น ตัวนี้ อ้าว อันนี้จากกีฬานักเรียนรถม้าเกม กีฬานักเรียนนะคะ ไม่ใช่กีฬาเยาวชน รถม้าเกม นครจังหวัดลำปางตรงนี้ งาพุทธก็จะเป่าให้โชว์ดูนะคะ เป่าเป็นไหม ฮะ เป่าอย่างนี้ เป่าดู เป่า เป่า ดังไหม ตัวนี้เป็นของที่ระลึก กีฬานักเรียนนักศึกษา ปี 47 แคนเกมนะ อันนี้คืออะไร ม้า รถม้าเกม อันนี้มันแตกง่ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้อีก ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นี่ขอนแก่น ขอนแก่น อันนี้น่าจะเป็นกีฬาชิงแชมป์แห่งประเทศไทย เหลืออะไรอีก ก็จะเป็นเหรียญรางวัลต่างๆนะคะ เหรียญรางวัลอะไรมากมายเลย เหรียญรางวัลกีฬาเยาวชนแห่งชาติ นานมากเลย เหรียญรางวัล กีฬายกน้ำหนักก็จะแข่งทีหนึ่งก็จะได้3เหรียญนะ มาสคอตต่างๆก็จะได้3เหรียญ มีกีฬา อะไรอีก กีฬาโรงเรียนกีฬาก็มีนะคะ ก็จะมีมากมาย นี่ก็จะ ส่วนมากก็ ที่เก็บไว้ก็จะเหลือเพียงแค่นี้ ที่เหลือก็ มันได้3ตัวก็บริจาค เด็กๆแถวบ้านบ้าง แล้วก็ อันนี้ก็คือเก็บไว้ เป็นที่ระลึก กีฬาการแข่งขันต่างๆ ก็สมัยเราแข่งเนาะ ค่ะก็คือ ประมาณเพียงแค่นี้แหละค่ะที่จะมารีวิว ต้นพุดมายืนตรงนี้ bye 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 ก่อน เนาะ bye bye ไปยืนตรงนู้น ยืนตรงตุ๊กตา แล้วก็จะเอาไว้ให้ต้นพุดได้ เล่นนะฮะแล้วก็ ศึกษาว่าสัตว์แต่ละอย่างเป็นของจังหวัดอะไรบ้าง อันนี้ก็เอาไว้เล่นได้ อันนั้นตัวอะไร
ตัว
คนเอา bye bye ก่อนไปแล้วค่ะ ส่งจูบด้วย ยิ้มหวานด้วย